ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนครับผม ก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง
นี่คือการวิธีนวดแป้งครับพี่น้อง
มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิพามาเบิ่ง
ใส่มือนวดเลย
วิธีการ ห่อขนมเทียนครับพี่น้อง
ใส่ใส่
เอาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผมว่าวิธีการห่อขนมเทียนเป็นห่อแบบใดครับพี่น้อง ก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับผม
เอาหนวดมันอ่อนบ่
ตอนนี้มัน นิ่มดีแล้วมันเข้ากัน
โอ้
น้ำใบเตยมาใส่แล้วก็นวดแป้งข้าวเหนียว
เอาแป้งข้าวเหนียวบ่มาเฮ็ด
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเจ้าเฮ็ดบ่ได้บ่
บ่ได้มันบ่
แข็ง แข็ง
อ๋อ เราต้องใส่แป้งข้าวเหนียวเนาะ
แป้งข้าวเหนียวเฮ็ดแล้วมันนิ่ม
เล่นไม่ได้เก็บมาไว้กิน
แป้งข้าวเจ้าเฮ็ดแล้วมันแข็ง มันคือข้าวเจ้า เวลามันสุกแล้ว
อันนี้แหละเชื้อโรคของแท้เนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวที่นอนมัน
มา
คล้ายๆกินอะไรนะ
อยากล้างหน้าใช่ไหมคะ
ใส่เงินเอาไปตรง
เอาเบิ่ง
ป้องป้องไว้
ไปนอนไหมไปอาบน้ำ
ได้เขากำลังจะมนอยู่
ก็เอิ้นห่อขนมหยัง ขนมเทียน
ขนมเทียนขนม
ขนมเทียน ขนมเทียนตัวนี้ใส่หยัง
ใส่มะพร้าวอ่อน
ใส่มะพร้าวอ่อน
แม่นขนมเทียน มะพร้าวอ่อนเอ้า เห็นเขาถ่ายรูปแล้วตื่นเต้นดีมึงมาละ
แป้งเขาตีมาแล้วคือเป็นสีเขียวจังเลย
ก็เอา
ใส่ใบเตย
ใบเตยน้ำใบเตย
เอาน้ำใบเตยมาผสมบ่
มาปั้นแป้ง มาพันแป้ง
มันก็มีกลิ่นหอมใบเตยขึ้นอยู่เนาะน้อยๆเนาะ
นะตัดแล้วคลุกไหมมันเปียกแห้งหมดแป้งเปียกแห้ง
ห่อขนมแบบโบราณโบราณเนาะครับพี่น้อง นี่ท่าหยัง
ค่ะ
ท่าน้ำมัน
มันติด
เหตุผลที่ท่าน้ำมันคือบ่ให้มันติดใบตองบ่
โอ้ยใส่นี่เนาะผงชูรสเอ้ย
ใส่ระบบสูตรดั้งเดิมเลยเนาะ
แล้ว
สูตรดั้งเดิมเลยตัว
สมัยเก่านั่นแหละ
สูตรสมัยเก่าเลยตัวนี้โอ้แน่นอนเลยครับพี่น้องหาเบิ่งได้ยากอยู่ ซุมื้อหลายแต่เข้าตลาดเนาะ
ทุกมือเนี่ยเขาบ่มันควรอยากห่อดอกมีแต่เขาเอาตัวแล้ว
ส่วนมากเข้าตลาดแต่ว่านี่
เออนี่จังซี่นี่มันห่อง่าย
มื้อนี้มาห่อขนมเทียนครับพี่น้อง คือห่อหลายนี่ห่อไปไสน้อ
เอาไปวัด
ห่อไปวัด
สังฆทานมื้ออื่น
โอ้มีงานสังฆทานมื้ออื่น เออครับพี่น้อง งานสังฆทานเนาะ ห่อขนมเทียนเพื่อจะไปวัดครับพี่น้อง
หัวไข่ถั่วอะไรยังเลย เออจังซี่มันบ่ติดมือ ใส่ยังเพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดเป็นกระทง
โอ้อ้าวตักลงมา
โอ้แล้วก็เอาใส่
ครับ
แล้วก็เหน็บ เก็บใบตองเรียบร้อยเลยตัวนี้
ได้ค่ะว่าไปดับซ้ำ
แน่นอนเลย
เอา ว่าละเฮ้ยกูจะดับตัวปะไหน นี่
ไม่ได้
หัวเรื่องในจะโต
เฮ้ย